โอเคนะคะ ตอนนี้เรามี ผู้ร่วมชะตากรรมเพิ่มมาหนึ่งคนนะฮะ อ่ะ ให้ใครเป็นคนสร้าง
เดี๋ยวฉันสร้างเองก็ได้
หลังจากที่ศึกษามานะคะ แล้วก็ลี่เล่นคนเดียวไปตาหนึ่งนะคะ ก็ได้รับรู้ว่า ปีศาจแต่ละตัวนะคะ จะใช้คำว่าปีศาจดีไหมอะเอาเป็นว่า intruder แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีวิธีรับมือที่ต่างกันนะคะ แล้วก็ ไฟฉายสำคัญมากเลยค่ะ
ใช่แต่ส่วนมากต้องฟังเสียงนะ
ใช่ ส่วนมากต้องฟังเสียงนะคะดังนั้น
คลิปนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อย
<coughs> อาจจะเงียบๆหน่อย ตอนนี้นะคะintruder ที่คิดไว้นะคะ มี ที่ตรงหน้าต่างนะคะ เป็น watcher ใช่ไหมคะ แล้วก็ มี ที่เป็น เป็นตอนเราซ่อมไฟเสร็จนะคะ ก็คือ lurker ที่ลี่ตายไปตอนแรกนะคะ อันนั้นก็คือมันจะมาตอนที่
เราซ่อมไฟเสร็จ
ใช่ใช่อันนั้นเราต้องคอยฟังเสียงนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นไรเดอร์ของเรา ที่มันจะมาตอนเราสั่งของ
พี่ไรเดอร์พี่แกร็บ
<laughs> ใช่ พี่แก๊ปส่งของแบบพี่แก๊ปแบบว่าอยากเห็นหน้าเราอยากแบบอยากให้ของส่งเราถึงมือ
อืม พี่แกร็บ อืม
นะคะ ก็จะประมาณนี้
ก็เลยกินหัวเราเข้าไปเลย
ใช่
<chuckles>
ก็จะประมาณนี้นะคะ
พี่แกร็บโหดร้ายมาก
แต่ตอนนี้คนเยอะน่าจะไม่ต้องเป็นห่วงมาก
เอาเพื่อนเขายังอยู่นะแต่เพื่อนหายไปไหนแล้ววะหรือว่าคนนี้คือเพื่อน
แล้วมันไม่มีชื่อขึ้นเลยนะ แล้วก็
ใช่ใช่
มีตัวไหนอีกนะ มันจะมีตัวแฮกนะคะ ที่แบบว่า <coughs> แฮก แฮกคอมเรา เราก็จะต้องไปซ่อนนะคะ แต่เหมือนกับแบบว่า ตอนที่ลี่โดน มันจะไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าไงดี ล็อกประตูห้องไว้
กระโชกโฮกฮากกระชากหัว
เหมือนล็อกประตูห้องไว้ก็เลยไม่เป็นไรนะคะ
อืม
แต่ใดคือทุกอย่างต้องใช้เสียงนะคะ
อ่ามีคนปิดหน้าต่างให้แล้ว
พอคนเยอะก็สบายใจนะคะ เฮ้ย โอเค
โอเคโอเคโอเคซ่อมไฟซ่อมไฟหนึ่งคนซ่อมไฟหนึ่งคน
ซ่อมไฟซ่อมไฟ ลงไป
ไปเลยใครยืนอยู่หน้าประตูเนี่ยไปเลย
ไปเลย ไปเลย
เราไม่ไปด้วยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวได้ยินเสียงหายใจหน้าประตูแล้วมันจะไม่งาบคนที่อยู่ในห้องไฟแต่มันจะงาบเรา
เอ้ย มีคนไปซ่อนในประตูแล้วเอ้ย ซ่อนในตู้แล้ว
ใครอะ
น่าจะเป็นเพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่เหรอมีไฟฉายด้วย
เราเอง
เอ้า ไอ
อ้าว
เวงนี่
<laughs>
<chuckles>
ทำไมแกไม่ทำงานแล้วแกไปซ่อนในประตูทำไม
<chuckles>
โอเคโอเคเพื่อนกลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้วเอ้ยเพื่อนคนนี้คือช่วยเราได้เยอะมากเลย
โอเค โอ้จริงมีประโยชน์ อะ เดี๋ยวซื้อ ล็อกนะคะ ซื้อล็อกมาที่ห้อง3 เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเอานะคะ
ใครอยากเจอไรเดอร์ก็จัดการ
จัดการเลย
<laughs> หมายถึงไรเดอร์อะจัดการเราเลย
ไรเดอร์จะมีเสียงอยู่นะคะ คือจริงๆอ่ะ มันไม่ได้ชื่อไรเดอร์นะคะ แต่เราเรียกมันว่าไรเดอร์นะคะ
<chuckles>
ตอนนี้เขาแบบว่ารับหน้าที่แบบสบายเลย
คืออยู่ในห้อง
ใช่ อยู่ในห้องแล้วก็ไม่ต้องคอยกังวล ว่าจะมีตัวอะไรมางาบข้างหลังด้วย
สั่งไว้นานยังเดี๋ยวออกไปเอาให้
เออเนี่ยออกไปเอาได้ละ สั่งไปสักพักละ ฟังเสียงยัง โอเค
ไม่ได้ฟังอะไรทั้งนั้นเดินออกไปเลย
อะไรอะไรอะไร
เอ้าแล้วปิดประตูไม่ทันด้วยไอ้คนนี้ใครวะ
ขอโทษครับ
ถือไฟฉาย <laughs>
สลับกันไหมสลับกันไหมสลับกันไหมเดี๋ยวดูให้
มี มีอยู่อ่ะชีวิตเธอแทบจะอยู่ในอันตรายแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ห้องน้ำมันไม่ได้ทำอะไรนี่ใช่ไหมห้องน้ำอ่ะ
อะไร
มันเออเหมือนจะไม่เคยเจออะไรจากห้องน้ำเลยนะ
อืม อุ้ยบอกปิดไฟประหยัดพลังงานใช่ไหมเพื่อน
เออแต่เราจะมองไม่เห็นหน้าต่างนะเพื่อน
แต่เราเห็นแสงไฟคริสต์มาสนะเพื่อน
ก็ได้เลยเพื่อน
หัวมันขึ้นแล้วเราค่อยปิดก็ได้
ใช่ใช่ใช่แหละ คนไม่รีบร้อนกันไง ขอดูกระตังหน่อยมีอยู่ 52นะคะ
แกก็ไม่รีบเดิน
ขึ้นมา
อันนี้ซื้อ money upgrade ได้แล้วนะคะ
ตัวเมื่อกี้ <chuckles>
เราซื้อ money upgrade
ถ้าเราช่วยกันทำมันจะขึ้นไวขึ้นปะ
ไม่นะ มันน่าจะมั่วขึ้นด้วย
หรอมันไม่ได้จอเดียวกันไม่ใช่หรอ
โอเคเดี๋ยวฟัง จอเดียวกัน
จริงเหรอ
โอเค โอเค โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ได้มาแล้วนะคะที่อัปเกรดเงิน เนี่ยจริง ๆ มี3คนนี่คือแบบว่าสบายแล้วพอมี4 คนก็คือ
กำลังดีเลย
มี4คนก็คือสบายสุดๆ
มีคนว่าง
มีคนว่างด้วย นั่นก็คือเขาเอง
<chuckles>
เฮ้ย อันเนี้ย
power ดับ
จะเป็นสิ่งเดียวที่ผมจะไม่ลงไป
เคเคเค
ไอคนถือกอง ไอคนถือไฟอะไปดิ
มีคนลงไปแล้วมีคนลงไปแล้ว
เฮ้ยต้องเป็นพี่เพื่อนอีกแน่ๆเลย เพื่อนโคตรใจกล้า
เพื่อนใช่เพื่อนเพื่อนโอ้โฮเพื่อนแบบโคตรดีถ้าเพื่อนตายแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเราแล้วกัน
เราแบบว่า
<chuckles> แช่งเขาด้วย
ขึ้นแท่นให้เพื่อนเป็นแบบว่า
The best อะ
เออ the best อะไอคนที่พามาด้วยคือทำอะไรไม่ได้เลยอะ
มันกินไส้กรอกอีสานอยู่ <chuckles>
<laughs>
ทั้งที่มันมีไฟฉายด้วยนะน่ะไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว โอเค
เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่กลับขึ้นมาวะ
เดี๋ยวเพื่อนกำลังกลับเปล่า
อ๋อมีเสียงหัวใจมีเสียงหัวเอ๊ยมีเสียงหายใจ
โอเค โอเค โอเค
ได้ยินมาถึงชั้นเราเลย
เนี่ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าเล่นกับเพื่อนใช่ไหม มันก็จะแบบว่าตอนที่แบบเรากำลังแบบติดพันอะไรสักอย่าง มันก็จะยังแบบ process มันยังไปได้อะ
เฮ้ยเพื่อนตายจริงเปล่าเนี่ย
ไม่นะ
เพื่อนไม่กลับขึ้นมาจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
ต้องลงไปดูไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวลงไปดูให้เพื่อนไม่กลับขึ้นมาอย่าเพิ่งสั่งของนะเว้ย
ไม่สั่งไม่สั่ง
ตายนะ ถ้าเห็นเลือดหน้าประตูก็คือใช่เลยเพื่อนกินละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ หน้าต่างเฮ้ย
ไม่เอา
โอ้ยไอ ไส้กรอกอีสานเอ้ย
นึกว่ามีคนดูอยู่
ใครจะไปดูอ่ะ
โอเค
นี่ก็แบบทำงานอยู่ ลี่ก็ลงไปข้างล่าง เพื่อนก็อยู่ข้างล่าง ใครจะดูฮัลโหล
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายแล้วนะคือเธอต้องดูหน้าต่างแล้ว
โอเคเดี๋ยวดูให้
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเขาต้องเป็นคนลงไปปิดไฟต้องลงไปเปิด power เธอต้องดูสองหน้าต่างคนเดียว
มันแอบยังไงอะถ้าลงไปเปิด power อะ
มันก็แค่อยู่หลังประตูแหละเราก็ฟังเสียงหัวใจอะแต่ว่าเสียงเอ้ยเสียงหายใจแต่ว่าเสียงหายใจมันจะเบามาก
ใช่เบาๆมากเบามากเลย
เนี่ยคิดว่าเพื่อนน่ะน่าจะไม่รู้ก็เลยแบบ ก็เลยเปิดประตูออกมา
คือเราอ่ะ เออจริง
เพราะเราอ่านกติกามาแล้วไง
ๆ อ่ะ เราอ่ะจะลงไป เราอ่ะจะลงไปก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อนอะลงไปก่อน เพื่อนอะดีมาก ขอบคุณมากนะเพื่อน
เพื่อนเออเพื่อนดีมากเพื่อนดีแบบดีโคตรๆเลย
โอยยศเพื่อนสุดๆบอกเลย
เฮ้ย เพื่อนคือแบบผู้เสียสละที่แท้ทรู
อุ้ย
อุ๊ย ผีก็ตกใจ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
เดี๋ยวดูหน้าต่างหน่อยดูหน้าต่างกัน
ดูหน้าต่างไว้นะสองคนอะ
คุณชิโร่คุงต้องคอยดูหน้าต่างสองบานนะคะ
กลัวเจอเฉด ถ้าสั่งของอะต้องบอกด้วยนะเพราะว่าคนที่ไปเอาไปเปิด power จะอาจจะตายได้
ยังเดี๋ยวไว้อยู่ที่ตรงเนี้ยทั้งหมดแล้วเดี๋ยวค่อยสั่งของก็ได้
พอหน้าต่างเปิดปุ๊บมันจะได้ยินเสียงจิ้งหรีด
ใช่ใช่มันจะมีเสียงลมกับเสียงจิ้งหรีดเสียงข้างนอกอะออกมา
อ่า
เดี๋ยวขอฟังแป๊บ
โอเค ตอนนี้มีอยู่100นะคะ งั้นเดี๋ยวจะสั่ง อัปเกรดคอมมานะ อ่ะ หน้าประตูชั้น3นะคะ รออีกสักพักนึงค่อยไป โอเค 33%แล้วนะคะตอนนี้
เพื่อนเพื่อนยังอยู่นะเพื่อนยังให้กำลังใจเราอยู่นะ
อุ้ย เฮ้ย ซ่อนเหรอ โอ้ย ใครเปิดซ้ำ เข้ามา
อ้าวชิบหายละไม่เห็นโดนอะไรเลยนะ
เข้ามา เอ้ย หรือว่าเพราะเราล็อกประตูไว้เหรอ
ใช่เพราะเราล็อกประตูไว้คือเขาเข้าไม่ได้แน่เลย
ไหน
ดีแล้วดีแล้วที่เราล็อกประตูไว้
โอเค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  เราล็อกยังอยู่ไหม
เฮ้ยแต่ล็อกหมดแล้วล็อกไม่อยู่แล้วไปซื้อไปซื้อ
โอเคโอเคสั่งล็อกไป สั่งล็อก สั่งล็อกไป โอเค สั่งล็อกใหม่นะคะ อยู่ที่หน้าห้อง ห้อง3เหมือนเดิม ไม่ใช่ห้องเรา
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนหน้าต่างเปิดเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ย นี่ไง อ๋อ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อย่างที่เพื่อนเห็นอะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ใช่
มันเพิ่งเปิด มันเพิ่งเปิด
อุ๊ยเธอรู้อนาคตเหรอ
เออ เป็นซิมสัน
<laughs> โอเค
ห้องล็อกเรียบร้อย
โอเค อย่างน้อยเราก็สบายใจว่าใครก็เข้ามาทำอะไรเราตอนนี้ไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ด้วยนะเพราะว่าอนาคตไม่รู้
<laughs> อนาคตไม่แน่ใจ
อาจจะผิด
อนาคตเป็นสิ่งที่อ้าย power up อีกพูดกับออกอีกแล้ว
อุ๊ย อ่าฮะเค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 นึงรอก่อน
ตอนนี้ 42% แล้วนะคะ ยังไม่ 50% อีกเลย
แบ่งกันดูจะดูหน้าต่างไหน
เดี๋ยวดูห้องนี้ก็ได้
โอเค
คือแบบว่าด้วยความเอ้ยมาเลยพอแบ่งปุ๊บมาเลยมาเร็วกว่าเดิมด้วย 47%
ไม่เพราะว่ามัน 47 เปอร์แล้ว มันกำลังจะ 100
47% 48% แล้วนะคะจะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ คือกำลัง
ตื่นตกใจ
จะพูดว่า
ตื่นตระหนกตกใจ
เนี่ยตั้งแต่แบบป่วยไปคือเสียงมันก็ยังอู้อี้อยู่นะคะมันยังแบบไม่หาย100%นะเขายังต้องกินยาปฏิอะไรวะยา
ยาปฏิชีวนะ
ชีวนะ
ปฏิชีวนะ
อืม
ใช่ยังต้องกินอยู่นะคะ
มาจิ มันนี่อัปเกรดเลเวล350เราเอาเลยไหมอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
ตอนนี้เรามีอยู่200กว่า
เฮ้ยจัดเลยอย่าได้เสียเดี๋ยวดูประตูให้เอ้ยเดี๋ยวดูหน้าต่างให้
โอเค โอเค เดี๋ยวออกไปเอาให้นะขอดูขอฟังเสียงก่อน เสียวเดี๋ยวพี่ไรเดอร์แบบ แว้นมากระชากหัวเรา เอ้ยแล้วเจอจริง
เอ้า
อ้าว
อย่าบอกนะ
โอ้โห พี่
โอ้เรียบร้อย
คุณถูกแฮ็ก
ยังไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
เดี๋ยวนะทุกแฮกต้องไปซ่อนเหรอนี่ไงไม่ต้องซ่อนไม่ต้องซ่อน
ถูกแฮ็กทำไงอะ
ปลอดภัยปลอดภัย
เฮ้ยเรากล้องค้างไปเลยดูไม่ได้เลย
ล็อกหายไปแล้วนะ
โอ้ my god เดี๋ยวนะของข้างหน้ามันยังไม่ได้หยิบเลยปะ อย่าเพิ่งสั่งของนะ
ยังไม่ได้หยิบยังไม่ได้หยิบตายก่อนตายก่อนตายก่อนเดินออกไปหยิบก่อน
อย่าเพิ่งสั่งของนะ โอเค
เออ
เดี๋ยวนะ เออ
โดนปะโดนใช่ไหม
<laughs> ไม่โดนไม่โดนจะไฟมันปิดพอด
ไฟดับพอดี
ี
เคเคเค
เฮ้ยพ่อหนุ่มเขาใจหันก้าวอ่ะเขาลงไปแล้วอุ้ยมันแบบว่าเกิดมันครึ่งลงแล้วอ่ะ
มันใกล้แล้วมันใกล้จะสำเร็จแล้วทุกคนสู้เขา
โอ้แบบ so close
เออเขาต้องทำไงอะ
เอ้ย
ฟังเสียงหายใจก่อน
ฟังเสียงก่อนคือถ้าเกิดแกมาจะได้รีบสั่ง ล็อกไม่ใช่อะไรหรอก
เพราะว่าเดี๋ยวไอตัว error มันจะฆ่าเราได้ถ้าเราไม่มีล็อกหน้าประตูอ่ะ
มันก็ซ่อนได้นะแต่ว่า มีล็อก
เฮ้ยหน้าต่างเปิดหน้าต่างเปิด
กำลังวิ่ง
หน้าต่างไหมหน้าต่างไหม
ไม่รู้ได้ยินเสียง
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
หน้าต่างไหนก็ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหน้าต่างเปิดดังฟึบเลย
มาย่างเหมือนเห็นแสงเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคเปิดประตูยังปิดประตูยัง
<coughs> เสร็จแล้วเดี๋ยว
โอเคงั้นสั่งแล้วโอเคสั่งเลยล็อกกึกมานี่อัปเกรดเลเวล3เดี๋ยวค่อยว่ากันเลยนะ อุ้ยตกใจ
มันโซเอามันโซเอาอยู่
อ๋อโซเอาโอเค
เฮ้ยตอนฉันไปเอาอ่ะก่อนที่จะโดนพี่ไรเดอร์ฆ่าก็ได้ยินเสียงนี้แหละ
ขวา
เอาวะ
อืม
หน้าต่างหน้าต่าง
เอาแล้วตัง
ปิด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 
โอเค
โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่เล่นอยู่ต้องฟังเสียงหน้าต่าง เธอออกไปเอาเดี๋ยวโดนไรเดอร์กระชากหัวเอา
ไหน โอเค โอเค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 โอ้โอ้ปลอดภัยรู้สึกปลอดภัย ฮะ เหมือนได้ยินเสียงอ๋อ ไม่มีอะไร ทุกอย่างปกติโอเคทุกอย่างปกติตอนนี้คือแบบน่ากลัวมากคือมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะ
กำลังตั้งใจฟังให้
มันน่ากลัวตรงที่แบบมัน 78% แล้วอะจะก็แบบ
มันกำลังจะ
จะ100แล้วอะ
มัน80แล้วตอนเนี้ยเฮ้ยหน้าต่างเปิด
โอเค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 เออพ่อหนุ่มเร็วดีนี่
ไม่รู้อันไหนแหละแต่เปิดแน่ ฉันจะคอยฟังให้นะทุกคนคือหน้าที่เธอคือหาว่ามันคืออันไหน
หุย
อ้าวด้าไป
ไปเลยบ๊ายบาย
เปิดประสบการณ์ใหม่
ไม่เอา <laughs> เปิดประสบการณ์ใหม่อะไรทำไปแล้ว ไม่ขอลงไปอีกอะมันบีบหัวใจเกินไปอันนั้นอะจริงๆนะ
มันตื่นเต้ว
เออ โคตรบีบหัวใจเลยอะ
มันห้ามเปิดประตูใช่ไหม
ปิดประตู
ถ้า
ถ้าได้ยินอย่าออกจากประตูอยู่ในประตูไว้
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในห้องไว้ใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในห้องไว้
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ไหนขอออกไปดูแป๊บนึง เพื่อความสบายใจว้ายโดนแฮ็ก
เอ้ย
เออ
ไม่ประตูเราล็อกอยู่ประตูเราล็อกอยู่ประตูเรามีล็อกแต่ว่าคน
เข้าไว้ก่อน
เออ
ที่กำลังจะขึ้นมา
ชิบหายแล้ว
ตายเหรอ
ไม่เขายังไม่ได้ออกจากห้องไอ้นี่เลย
อ๋อโอเค
ก็ยังไม่ต้องออกก็ยังไม่ต้องออกอยู่ข้างในไปก่อนถ้าได้ยินเสียงหายใจอ่ะ เฮ้ยประตูล็อกหายแล้วนะสั่งใหม่เลยสั่งล็อกก่อนแล้วค่อยออกไปเอา
ไม่ล็อกชิโร่อะ
เดี๋ยวมันก็มามันอยู่ในห้องข้างล่าง
โอเค เอ้ยจริงๆ
ถ้าสั่งคือเขาต้องเฝ้าห้องนี้เลยนะ
อัปเกรดคอมเลยก็ได้นะ
โอ้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
ใช่ๆๆเธอต้องอยู่ในนั้นก่อนอย่าเพิ่งออกมาเพราะว่าไอ้วี่มันสั่งไอ้นั่นไปแล้ว
ขอแป๊บนึงขอฟังหน่อย
อย่าลืมนะว่ามีหน้าต่างด้วยนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยหน้าต่างเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างเปิด
หน้าต่างเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างเปิดอ้ายหน้าต่างเปิดอ้า
ในห้อง
ไม่ปิ้งไม่ไป
เธอถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเสียงหายใจแล้วขึ้นมาเลยนะ มันไม่ได้สั่งของอะ
เมื่อกี้สั่งของไว้ไม่ใช่เหรอ
สั่งเสร็จแล้วหยิบไปแล้ว
ไม่ออกไปเอาแล้ว
อ้า
<laughs>
โอเค
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย 91แล้ว91แล้ว
เสียงอะไร
ไม่รู้
โวยวายชิบเป่ง เฮ้ยหน้าต่างเปิดในห้องนี่แหละเฮ้ยออกออก
เฮ้ยตกใจ
อ๋อมีคนปิดแล้ว
ตกใจชิโร่
<laughs> ตกใจ
โอเคอัปเกรดอัปเกรดโอเคโอเคโอเค
อัปเกรดเลยก็ได้เออ
เออโซเอาแล้วโซเอาโซเอาแล้ว เดี๋ยวรอให้มันได้ยินเสียงแล้วตายอีกสักรอบหนึ่งหรือออกไปเอา
98แล้ว98แล้ว
เฮ้ยหรือจริงๆไม่ต้องอัปเกรดแล้วก็ได้ปะ
99เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันครบ100แล้วมันจะให้ทำอะไรต่อเปล่า
ครบยัง เย
100แล้ว
้ ได้แล้ว
<chuckles> เย้
เย
ชนะเราได้
้ชนะแล้
20 บาท25
ว
บาท
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนไม่น่าเชื่อ
อืม
ว่าเราจะเล่นเกมนี้จนจบนะคะ
เหนื่อยชิบเป่ง โคตรเหนื่อยเลยเออมันมีที่ตู้ขายของข้างล่างตึกมันมีกุญแจห้องเบอร์6อยู่อะ
เออ ใช่ไหม
เออ เท่าไหร่นะ300
300เลยนะ <laughs>
300 300 เหรียญอะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันถ้าเกิดเก็บได้แล้วก็ค่อยมาไลฟ์เอ้ยค่อยมาถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่ง
โอเค ถ้าเกิดใครที่สนใจเกมแนวนี้นะคะ ก็ไปลองเล่นกันได้นะคะ มันค่อนข้างระทึก แต่ว่ามันยังเป็นระทึกในเลเวลที่แบบว่า คนขวัญอ่อนอย่างเขายังพอทำได้อยู่นะ แต่ว่าคนเดียวไม่ได้นะ
ใช่สิมันไม่ได้เดินไปปลดไฟนี่มันก็ต้องทำได้สิวะ <chuckles>
ไม่หมายถึงแบบ แต่ตอนแรกฉันเล่นคนเดียวเพราะเธอตายไหมนั่นแหละค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเล่นแบบนี้ตามได้ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใน ลิงก์ใต้คลิปคลิปใต้ลิงก์อ่ะ เดี๋ยวเก็บ นั่นแหละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน
ฮะ <chuckles> ฟังเข้าใจปะวะ <chuckles>
<laughs>